รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับอาทิตย์ข่าวเด็ดกับไชยายิ้มนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับก็เป็นวันเลือกตั้งของการบริหารการปกครองส่วนท้องถิ่นโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือนายกอบจและก็สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับซึ่งจบสิ้นไปแล้วเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหรือ ห้าโมงเย็นนะครับก็ ถามว่าถ้าผู้ที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิ์ได้ในวันนี้นะครับทางคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กำหนดให้ยื่นแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอบจ.ได้ภายในเจ็ดวันก่อนหน้าหรือหลังเลือกตั้งนะครับ นับจากวันนี้เป็นต้นไประหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือพรุ่งนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับโดยการยื่นในครั้งนี้เพื่อไม่ให้ถูกจำกัดสิทธิ์ในการไม่มีส่วนร่วมทางการเมืองใดๆทั้งสิ้นนะครับซึ่งประเด็นสำคัญก็คือว่าถ้าไม่ไปใช้สิทธิ์หรือไม่ยื่นภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับก็จะถูกการไม่ไป ถูกตัดสิทธิ์เนี่ยนะครับก็คืออดเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน สมัครสสหรือสวในอนาคตไม่ได้นะครับแล้วก็สามยื่นคัดค้านสสหรือสวไม่ได้เด็ดขาดและที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยนะครับไม่สามารถเข้าไปดำรงตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับการเป็นข้าราชการการเมืองใดๆทั้งสิ้นเลยเพราะฉะนั้นก็ถือว่าถูกตัดสิทธิ์นะครับดังนั้นยังมีเวลาอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับที่จะไปยื่นในเรื่องของการว่าเหตุผลไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดครับ เอาละครับมาติดตามในเรื่องของผลงานการเปิดเรื่องของการขนส่งมวลชนในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาที่สถานีคูคตจังหวัดปทุมธานีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมคณะรัฐมนตรีบางท่านนะครับได้เดินทาง ไปด้วยรถไฟฟ้าซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับก็สร้างความเข้มแข็งให้กับประชาชนซึ่งท่านนายกได้กล่าวนะครับบอกวันนี้เราต้องรวมใจกันไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนต้องร่วมมือกันด้วยความเข้าใจและเสียสละเห็นประโยชน์ส่วนรวมระมัดระวังไม่ให้เกิดความเสียหายในเรื่องการใช้จ่ายงบประมาณภาครัฐดังนั้นทุกอย่างต้องสร้างความโปร่งใสให้มากขึ้นและผมยืนยันจะทำให้ดีที่สุดในเรื่องนโยบายทุกๆเรื่องนะครับวันนี้เรามีรถไฟ สายนี้เริ่มมา ยี่สิบ ปีเท่ากับยุทธศาสตร์ชาติของตนเองและหวังอย่างยิ่งนะครับที่จะเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีเขียวและก็สายสีทองส่วนปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า วันนี้รัฐบาลกำลังดำเนินงานแก้ไขอยู่ซึ่งรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับจะทำให้ลดปัญหาได้พอสมควรและก็ได้เดินทางรถไฟฟ้าสายสีเขียวจากสถานีคูคตถึงสถานีธนบุรีจำนวนเจ็ดสถานีด้วยกันนะครับจากสถานีพหลโยธินสายหยุดสะพานใหม่โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชสถานีพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศสถานีแยกคปอสถานีคูคตนะครับและก็ต่อมาท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงสถานีธนบุรีเปิดเป็นประธานเปิดให้บริการ รถไฟฟ้าขนส่งมวลชนขนาดรองสายสีทองสถานีรถไฟฟ้ากรุงธนบุรีสถานีคลองสานนะครับก็เป็นสถานีที่ มีความสำคัญเช่นเดียวกันจำนวนสามขบวนนะครับก็การพัฒนารถไฟฟ้าสายสีทองจะทำให้หลายหมื่นคนที่อยู่ฝั่งธนบุรีได้ใช้บริการเพราะในปัจจุบันฝั่งธนบุรีมีความก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดดนะครับคนเคยที่อยู่ฝั่งธนบุรีและนั่งรถไฟฟ้ามาก็เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างมากโดยท่านนายกนะครับทดลองโดยสารรถไฟฟ้าสายสีทองจากธนบุรีไปยังสถานีคลองสานนะครับก็ถือว่าเป็นการขยายเส้นทางทำให้พี่น้องประชาชนได้เดินทางอย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับก็กระจายไปสู่ในเขตปริมณฑลครับ มาติดตามข่าวคราวในเรื่องของของขวัญซึ่งจะใกล้ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ก็จะมีของขวัญมากมายซึ่งรัฐบาลเนี่ยก็ถือว่าทุกยุคทุกสมัยนะครับก็พยายามที่จะจัดหนักจัดเต็มเอาใจพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งถือว่าใน ของรัฐบาลประยุทธ์ สองทับสาม ก็สั่งการทุกกระทรวงทุกกรม ติดคิดมาตรการเพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แก่พี่น้องประชาชนนะครับยกตัวอย่างนะครับเติมเงินในบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสี่ ล้านคนครับซึ่งเป็น โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้ผู้มีรายได้น้อยจำนวน ห้าร้อย บาทโดยขยายออกเป็น สาม เดือนตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคมและคนละครึ่งเฟสสองไม่น่าเชื่อนะครับเปิดมาช่วงตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง ไม่ถึงเที่ยงก็หมดซะแล้วนะครับจาก สามพัน บาทมาเป็น สามพันห้าร้อย บาทซึ่งจะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมช็อปดีมีคืนเป็นการกระตุ้นการบริโภคของประชาชนในกลุ่มที่เสียภาษีโดยคืนภาษีสูงสุด สามหมื่น บาทครับมาลดหย่อนภาษีเงินได้ภาษีบุคคลธรรมดาเหมาะกับผู้มีรายได้ สุทธิเกิน ห้าแสน บาท สามารถซื้อของในห้างได้ที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือมีแผนที่จะซื้อของราคาสูงปลายปีซึ่งมีระยะเวลาตั้งแต่ ยี่สิบสาม ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้นเองนะครับ และก็ในเรื่องนี้เนี่ยก็จะมีเราเที่ยวด้วยกันนะครับก็ถือว่าเป็นโครงการที่ส่งผลกระทบในเรื่องของการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เปิดให้ประชาชนได้ลงทะเบียนเพื่อใช้สิทธิ์และกำหนดวันสิ้นสุดโครงการในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับก็อีกประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนทีเดียวครับโครงการไทยเที่ยววัยเก๋านะครับมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศสำหรับผู้ที่มีอายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปต้องเดินทางท่องเที่ยวข้ามจังหวัดเฉพาะวันธรรมดาเข้าพักในวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสบดีผ่านบริษัทนำเที่ยวโดยโปรแกรมการท่องเที่ยวต้องมีราคาขั้นต่ำไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทโปรแกรมระยะเวลาการเดินทางไม่น้อยกว่า สาม วัน สอง คืนนะครับโดยรัฐบาลจะสนับสนุนค่าใช้จ่ายผ่านบริษัทนำเที่ยวในลักษณะร่วมจ่ายไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อคนนะครับและก็กระทรวงพาณิชย์ลดกระหน่ำข้ามปีครับลดสูงสุดถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็น New Year Grand Sale สองพันยี่สิบเอ็ด เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมนี้นะครับไปจนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมเป็นเวลา สี่สิบห้า วันนะครับเพื่อที่จะกระตุ้นบรรดาผู้ประกอบการธุรกิจขนส่งผู้ผลิตผู้จำหน่าย อุปกรณ์สินค้าอุปโภคบริโภคร้านค้าธงฟ้าต่างๆก็จะได้รับอานิสงส์เช่นเดียวกันครับนี่ก็ถือว่าเป็นของขวัญของรัฐบาลที่มอบให้กับพี่น้องประชาชนครับ ไปดูข่าวคราวต่างประเทศกันบ้างนะครับก็ในที่สุดแล้ว ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนที่ สี่สิบหก นายโจไบเดนก็ได้รับคะแนนเสียงเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคมเนี่ยนะครับคือคณะผู้เลือกตั้งก็ ให้ท่านว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนที่ สี่สิบหก นายโจไบเดนนะครับเป็นประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการซึ่งจะเข้าสาบานตนแต่วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่างแน่นอนนะครับก็พิสูจน์เห็นแล้วว่า ท่านประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นเนี่ยนะครับบอกว่าได้กล่าวนะครับบอกแสงแห่งประชาธิปไตยถูกจุดให้สว่างขึ้นในประเทศนี้มาเนิ่นนานแล้วและเราต่างก็รู้ดีว่าไม่มีอะไรที่จะดับมันลงไปได้ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดหรือการบิดบิดเบือนอำนาจนะครับ ซึ่งคณะผู้เลือกตั้งหรือที่เรียกว่า Electoral College ก็จะทำหน้าที่เลือกประธานาธิบดีซึ่งนายโจไบเดนนั้นได้ สามร้อยหก เสียงส่วนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้เพียง สองร้อยสามสิบสอง เสียงนะครับแต่อย่างไรก็ตามประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ยังไม่ยอมรับการพ่ายแพ้อยู่วันยังค่ำก็ยังพยายามที่จะมีการกล่าวหาว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้มีการโกงการเลือกตั้งอย่างแน่นอนครับเอาละครับก็แสดงความยินดีกับว่าที่ประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบหก ของสหรัฐอเมริกานะครับ มาดูตามคาดนะครับอย่างที่กล่าวไว้ในเรื่องของ เฟสสองเรื่องของคนละครึ่งใช้เวลาเพียงสองชั่วโมงหกนาทีซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่า อาจจะคาดว่าภายในเดือนมกราคมหรือกุมภาพันธ์น่าจะมีโครงการคนละครึ่งเฟสสามที่จะออกมานะครับก็ถือว่าผู้คนนั้นคึกคักกันมากนะครับใช้เวลาเพียงไม่ถึงสามชั่วโมงเท่านั้นเองก็เติม บัตรกันในเรื่องของใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีทีเดียวครับ มาดูท่านนายกรัฐมนตรีอีกหนึ่งงานนะครับก็ยืดอกต้นคิดครับโครงการมหานิยมอย่างที่บอกไว้เนี่ยนะครับโครงการคนละครึ่งเนี่ยแย้มบอกว่าอาจจะมีเฟสสามและเฟสสี่แต่ท่านก็ไม่ได้คุย มากมายนะครับว่าท่านเป็นคนต้นคิดท่านบอกว่าเป็นคนที่มีส่วนคิดและก็มีส่วนสำคัญพยายามที่จะมีการตรวจสอบว่าเข้าคุณสมบัติหรือไม่ถ้าใครเข้าคุณสมบัติอย่างไรก็พยายามที่จะทำให้เกิดขึ้นมาใดๆทั้งสิ้นหรือเราจะสนทนากับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังถึงเรื่องโครงการคนละครึ่งว่าเฟสสองเนี่ยสำเร็จได้อย่างไรและเฟสสามเฟสสี่จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่อย่างไรนะครับและเตรียมเฮได้นะครับกลุ่มที่วืด โอ ที พี อาจจะมีเฟสสองและเฟสสามที่ตามมานะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ไปสัมภาษณ์ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ครับพักสักครู่ครับ ในช่วงนี้นะครับเราจะสนทนากับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับสวัสดีครับท่านรัฐมนตรีครับ
ครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
อาจารย์ครับ เราได้สนทนากันในอีกหนึ่งรายการนะครับอันนั้นเปลี่ยนโฉมประเทศไทยแต่รายการอันนี้เป็นรายการอาทิตย์ข่าวเด็ดกับไชยายิ้มนะครับบังเอิญ
ครับผม
ในเฟสสองเนี่ยโอ้โหคึกคักมากครับท่าน รัฐมนตรีครับปรากฏว่าใช้เวลาเพียงสองชั่วโมงไม่ถึงสามชั่วโมงหมดไปอย่างรวดเร็วเอ่ออยากจะเรียนถามท่านว่าเห็นท่านนายกบอกว่าเป็นความคิดของท่านส่วนหนึ่งแล้วก็อาจจะเป็นความคิดของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยจะถามท่านว่านะครับว่าเห็นบอกว่าจะมีเฟสสามตามมาเนี่ยจะมีโอกาสไหมครับในเดือนมกราคมหรือกุมภาพันธ์ครับท่านครับ
ครับผม ครับ ครับผมเอ่อเป็นอย่างนี้นะครับเอ่อ เอ่อในขณะนี้เอ่อเมื่อวานที่เราลงเอ่อทะเบียนไปเนี่ยนะครับห้าล้านคนนั้น
ครับครับ ครับ
ก็มีส่วนหนึ่งที่เข้าไม่ได้นะครับ
ใช่ครับ
เข้าไม่ได้นี่ก็เพราะว่าในส่วนหนึ่งของเกิดจากปัญหาของระบบของ
ดีแท็ก
เอ่อผู้ให้บริการ ดี แท็ก นะครับ
อืมอืมอืม
กับอีกส่วนหนึ่งอาจจะไม่ได้ใช้ระบบของ ดี แท็ก แต่ว่าจำนวนห้าล้านเนี่ยมันเต็มแล้ว
อืมอืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีส่วนที่ล้นออกมาล้นมาจากในเรื่องของที่
ครับ
ใช้บริการ ดี แท็ก กับไม่ได้ใช้ตรงนี้เราต้องรู้ยอดก่อนนะครับ
ครับ อืมอืม
ว่ามีประมาณเท่าไหร่นะครับ
ครับผม
อันที่สองนี่ก็คือว่าในเฟสแรกเนี่ยมีประชาชนลงทะเบียนทั้งหมด เก้าจุดห้า ล้านคน
เก้าจุดห้า ล้านคน
ใช่ไหมครับซึ่งในเฟสแรกนี้เรากำหนดเป้าหมายไว้สิบล้านคนให้สิบล้านคนก็ยังแสดงว่ายังมีเหลืออยู่ห้าแสน
ครับ อืม ครับ อีกห้าแสน
ฮะหน้าห้าแสนนี่ก็คือทุนทุนเดิมของเดิม นะครับบวกกับไปส่วนที่ล้นมาเนี่ยเราต้องรู้ว่าตรงนี้มีเท่าไหร่นะครับ
อืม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 
ซึ่ง แล้วก็อีกอันส่วนหนึ่งคือในจำนวนที่ห้าล้านที่ลงทะเบียนกันเมื่อวานเนี่ย
ครับ
ก็ต้องดูว่า มีคนที่ได้สิทธิ์จริงเท่าไหร่เพราะว่าบางคนอาจจะลงมาแล้วก็มีความซ้ำซ้อน
อืม ครับ
หรือว่าอาจจะคุณสมบัติไม่ถึงก็จะถูกตัดสิทธิ์ออกไปนะครับเราก็จะรู้ว่าส่วนห้าล้านที่ที่มีเนี่ยมีเหลือเท่าไหร่ที่ไม่ครบไม่ครบคุณสมบัติ
ครับครับ ครับ
เราก็จะได้ยอดของเฟสหนึ่งกับเฟสสองเอ่อเฟสสองที่
อืมอืม
ที่เรียกว่ามีสิทธิ์คงเหลืออยู่ตรงขณะนี้นะครับ
ครับครับ
ก็ตรงนี้เราก็จะเร่งให้เปิดให้เร็วที่สุดนะครับ
อืมอืม
ถ้าเป็นไปได้ถ้าเรารู้ตัวเลขคิดว่าภายใน สองสาม วันนี้เราคงรู้
ครับ
เราก็จะเปิดตรงนี้ให้ก่อนนะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือว่าในโควต้าสิบบวกสิบห้าเอ่อสิบบวกห้าล้านนะครับก็คือสิบห้าล้านนะครับ
ครับผมครับ
ส่วนเฟสสามที่พูดถึงนั้นก็คงจะหมายถึงว่านอกจากสิบ
อืม
ล้านบวกห้าล้านใหม่เนี่ยจะมีอีกไหมตรงนี้เนี่ย
อืม อืม
อันนี้ก็ตามที่ท่านนายกได้พูดไว้เนี่ยก็คงจะดูกันเป็นลักษณะสามเดือนต่อสามเดือนนะครับก็คงมอนิเตอร์คงติดตามดูก่อนว่า
ครับครับ
ความต้องการของพี่น้องประชาชนตรงนี้มีมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ครับผมครับ
ก็เพราะบางบางส่วนนี้บางทีเราอาจจะไม่รู้ว่าอย่างที่ผมบอกว่าล้นขึ้นมาเนี่ยมีอีกเยอะไหมนะครับ
ล้นฮะ ล้นมากเลยครับ
ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะพิจารณาให้ก็อาจจะไม่ทันวันที่หนึ่งเพราะว่าเราจะมีสิบ สิบบวกสิบสิบบวกห้าล้านอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
ส่วนที่จะเปิดเพิ่มตรงนี้ได้ขอดูนิดหนึ่งเพราะมันต้องใช้เงินงบประมาณด้วยแต่ว่าก็จะดูแลให้นะครับ
ครับครับ
ว่าในสมมติว่าถ้าเป็นมีเฟสสามเฟสสามก็อาจจะเป็นช่วงมกราหรือมกราถึงมีนาก็จะต้องให้สิทธิ์เพิ่มแล้วก็สิทธิ์ต้องเท่าเทียมกันด้วยนะครับอันนี้ก็จะพิจารณาอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับ ครับครับทีนี้เอ่อเชิญครับเชิญครับเชิญ
ส่วน คำว่าคำ คำว่าเฟสต่อไปเนี่ยหมายถึงว่าถ้าหลังจากมีนาเนี่ยผมผมเข้าใจว่าน่าจะหนึ่งล้นมาเนี่ยจะเปิดให้ใหม่ไหม
อืม
สองเนี่ยคือว่าถ้าเลยมีนาไปเนี่ยจะยังมีอยู่หรือไม่อันนั้นจะเรียกว่าเป็นเฟสสามอย่างเงี้ย
อืม ครับครับ
นะครับอันนี้ก็อย่างที่เรียนท่านนายกก็บอกว่าให้ติดตามดูนิดหนึ่งว่าตรงนี้ถ้าเอ่อเอ่อมีการใช้จ่ายจริงแล้วประชาชนนิยมชมชอบตรงนี้เราก็จะทำเดินการต่อให้นะครับ
ครับผม
เพื่อให้เศรษฐกิจภายในประเทศของเรามันคึกคัก
ครับ
คึกคักมากขึ้นนะครับ
ครับครับเพราะข่าวนี้เนี่ยเฟสหนึ่งก็ดีเนี่ยยังไม่ค่อยคึกคักสักเท่าไหร่นะครับแต่พอเฟสสองนี่คึกคักมากทราบข่าวมาว่าอันนี้เป็นเพียงข่าวนะครับบอกว่ามีแนวทางที่จะเปิดโอกาสให้ประชาชนที่พลาดสิทธิ์จากการไม่ได้รับเลข โอ ที พี เนี่ยนะครับจาก ดี แท็ก เนี่ยมารับสิทธิ์ตรงนี้ก่อนเนี่ยคำว่ามารับสิทธิ์ตรงนี้ก่อนหมายความว่าถ้าเปิดเฟสสามใช่ไหมครับ หลังจากเดือน
อ่าไม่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 ต้องไม่ต้องเฟสสามครับเฟสสองนี่แหละครับ
ท่านช่วยท่านช่วยขยายความนิดนะครับตรงเฟสสองซึ่งปิดไปแล้วเนี่ย
ครับ คือผม
จะมารับสิทธิ์ได้ยังไงครับท่านครับ
ครับคืออย่างนี้นะฮะโควต้าสิทธิ์เรามีของเดิมอยู่ห้าแสนอย่างที่ผมเรียนนะครับ
ห้าแสนครับครับ
นะครับอันที่สองเนี่ยคือว่า ในห้าล้านเนี่ยอาจจะไม่ได้ครบทั้งห้าล้านที่มีสิทธิ์ นะครับหมายว่าคุณสมบัติไม่ผ่าน
อืมอืม ครับผม
นะครับซึ่งตรงนี้เรายังไม่รู้ตัวเลขนะครับ
ครับ อ่า
สมมุติว่าผมสมมุติตัวเลข
สมมุติ
เอาตัวเลขสมมุตินะครับว่าถ้ามีอีกถ้าไม่ผ่านไม่ผ่านเกณฑ์คุณสมบัติอีกห้าแสน
ครับ อ๋อ ครับ
เราห้าแสนเราก็จะได้สี่ล้านห้าแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นห้าแสนนี้ก็จะเอามาบวกกับห้าแสนของเฟสที่หนึ่ง
ใช่ครับ อืม
เฟสที่หนึ่งก็จะเป็นหนึ่งล้าน
ครับครับ
ไอ้ตรงนี้เนี่ยจะให้เร็วนะครับ
อ่า ครับ
สำหรับใครสำหรับใครก็สำหรับคนที่พลาดในเรื่องของ โอ ที พี ของ ดี แท็ก
อืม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 
นะครับอันที่สองคือว่าคนที่ล้นออกมาตอนวันลงทะเบียนเกินห้าล้านแล้วไม่ทันอันนี้ก็จะได้สิทธิ์ด้วยนะครับ
อืม ครับครับ
ครับก็ก็จะดำเนินการอย่างนี้ครับ
ซึ่งจะทราบ
เพราะว่าตอนนี้
จะทราบได้สักเมื่อไหร่ครับท่านครับ
ใน ผมคิดว่าตอนนี้ก็ให้เร่งให้ทางกรุงไทยนะครับ
อืม
กรุงไทยเขาเขารีบเช็คในเรื่องของกลั่นกรองคุณสมบัติตรงนี้ก่อนนะครับ
ครับผม
ซึ่งเขาก็รับปากว่าประมาณสักสามวันตรงนี้ก็น่าจะรู้ว่า สิทธิ์ที่ลงทะเบียนมาห้าล้านเนี่ยเข้าเกณฑ์เนี่ยกี่รายไม่เข้าเกณฑ์เนี่ยกี่รายนะครับ
ครับ ครับ ครับครับครับ
ก็คิดว่าประมาณสักสามวันเนี่ยคงได้ครับก็คงจะรู้นะครับแล้วก็จะรีบดำเนินการให้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ดำเนินการให้เสร็จก่อนปีใหม่สำหรับส่วนนี้ครับ
ครับผม ครับทีนี้คำถามอีกหนึ่งคำถามครับท่านครับในเรื่องของเฟสที่สามเนี่ยก็คือเฟสแรกก็มีจำนวนประมาณสิบล้านคนแล้วก็เฟสที่สองเนี่ยสิบห้าล้านคนเฟสที่สามครับ
เฟสที่ เฟสที่สองห้าล้านครับ
ห้าล้านครับครับครับ
ห้าล้านบวกกับสิบก็คือสิบห้าล้านครับ
สิบห้าล้านครับทีนี้เฟสสามเนี่ยจะเพิ่มปริมาณไปไปถึงสักห้าล้านหรืออีกทั้ง
ครับผม
ถึงสิบล้านคนไหมครับท่านครับ เพิ่มปริมาณคน
เอ่อตรงนี้ยังยัง
ผู้มีรับสิทธิ์เนี่ย
ครับ ครับยังตอบไม่ได้ฮะอาจารย์ฮะ
ครับผม
เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าไอ้ที่ล้นมาจริงๆเนี่ยประมาณเท่าไหร่แล้วก็คนที่ล้นมาคือหมายความว่าลงทะเบียนแล้วมันปิดลงทะเบียนละ
อืม อืม อืม
อ่าลงไม่ทัน
ครับผม
นะครับอันนี้อันนี้อาจจะรู้พอรู้ได้นะครับเพราะว่าจากที่เปิดอินเทอร์เน็ตเข้ามาเนี่ยเราเราเช็คได้
อืม
แต่ส่วนที่ ไม่ทันที่จะได้ลงกดคอมพิวเตอร์เลยพวกนี้อาจจะยังมีอีกนะครับอาจจะยังมีอีกเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องดูบวกตัวเลขว่าที่ล้นมาแล้วกดไม่ทันเนี่ย
อืมอืมอืม
ที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของ ดี แท็ก นะฮะ
ครับผม
มีประมาณเท่าไหร่แล้วก็บวกกับคนที่เรียกว่าอาจจะตื่นสายตื่นมาตื่นมาเก้าโมง
อืม ครับครับ
มากดปั๊บเนี่ยโอ้เขาปิดไปแล้วอย่างเงี้ย
ปิดไปเรียบร้อยแล้ว
นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องประมาณการส่วนที่เรามองไม่เห็นตรงนี้อีกอีกว่าเท่าไหร่นะครับ
อืม ครับ ครับผม
จะเป็นห้าล้านหรือสิบล้านนั้นก็ขอขอขอเวลาดูว่า จะเป็นเท่าไหร่นะครับตรงนี้นะครับ
แต่จริงๆแล้วนะครับท่านรัฐมนตรีครับรู้สึกว่าโครงการคนละครึ่งนี่คึกคักมากเลยนะครับแล้วก็ประชาชนเนี่ยให้ความสนใจมากยังไม่ถึงสามชั่วโมงเนี่ยก็เสร็จหมดแล้วอย่างที่ท่านบอกเนี่ยบางคนตื่นสายพอพอเก้าโมงเช้าเนี่ย
ครับผม ครับผม
หมดสิทธิ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นก็อยากที่จะให้ทางรัฐบาลเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งกระทรวงการคลังพิจารณานะครับเพราะว่าคึกคักมากครับโครงการคนละครึ่งนี้
ครับผมก็จะจะรีบพิจารณาให้นะครับ
ครับ
เพราะว่าอันนี้ความคึกคักนี่เกิดขึ้นทำให้มีการใช้จ่ายซึ่งอันนี้เป็นผลดีต่อเศรษฐกิจเลยนะครับ
ถูกต้องฮะ ครับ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 
แล้วก็ถึงถึงในระดับร้านค้าระดับย่อยหาบเร่แผงลอยพวกนี้แล้วก็ประชาชนก็เรียกว่ากินอิ่ม
อืม อืม
ถ้าไปร้านอาหารก็กินอิ่มแทนที่จะกินข้าวครึ่งจานครับ
ครับ ขนาดทีมงาน ขนาดทีมงานผมเนี่ยนะครับโอ้โหตื่นกันตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเนี่ยเขาได้รับสิทธิ์กันหมดเลยเนี่ยนะครับทั้งหมดเลยเนี่ยฮะ
ครับผม ครับ อันนั้นเขาตื่นเช้าอาจารย์ฮะ
ฮะ
เขาตื่นเช้าต้องต้องเรียกว่าอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เลยแหละครับ
ครับผมครับครับครับ
เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ช่วงประมาณสักตีห้าหกโมงพวกนี้เนี่ย
จะได้รับสิทธิ์
จะไม่ค่อยมีปัญหาครับ
ครับ
แต่ว่าใครที่ที่ตื่นขึ้นมาช่วงประมาณสักเจ็ดโมงเนี่ย
ครับ อืม
เจ็ดโมงถึงแปดโมงตรงนี้เนี่ยเริ่มเริ่มแย่งกันแล้วตอนนี้
ครับ
ครับ
ครับถ้ามีอะไรจะฝากไหมครับสำหรับช่วงเทศกาลคริสต์มาสกับปีใหม่ครับ
ครับก็คงไม่มีอะไรมากนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ทาง
อืม
<coughs> พ่อค้าแม่ค้าทั้งทั่วประเทศนะครับที่ให้ความสนใจแล้วก็ตอบรับในเรื่องของโครงการของรัฐบาลนี้เป็นอย่างดีนะครับ
ครับ อืมอืม
ความตั้งใจของท่านนายก เองเนี่ยก็คือต้องการให้ให้ <coughs> การช่วยเหลือนั้น ไปทั่วไปทั่วทุกหนทุกแห่งนะครับแล้วก็ลงไปถึงระดับประชาชนจริงๆ
ครับ อืม
ท่านนายกก็ได้กราบเรียนท่านรายงานท่านนายกท่านนายกก็มีความพึงพอใจเป็นอย่างมากที่เห็น
ครับ
พี่น้องประชาชนยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ สามารถที่จะใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันพวกนี้ได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวนะครับ
อืมอืมอืม ครับครับ
ท่านนายกก็ฝากขอบคุณแล้วก็ขอให้ดำเนินการโครงการนี้ต่อนะครับ
อืม
ส่วนจะเป็นเฟสสามเฟสสี่นั้นอย่างไรก็ตามนั้นก็ขอขออนุญาตใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับแต่เราจะเคลียร์ในส่วนของที่มันมีสิทธิ์คงเหลืออยู่จะรีบเปิดให้นะครับ
ครับ ครับครับเอาละครับขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมากเลยครับ
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับครับผมครับขอบพระคุณท่านอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะครับที่มาให้ข้อมูลดีๆแล้วก็ประชาชนสนใจมากเลยนะครับแล้วก็คนอย่างยุคผมนี่ยังเป็นยุคอนาล็อกอยู่แต่คนยุคใหม่นี่เป็นยุคดิจิทัลนะครับก็พยายามต้องตื่นเช้าๆกันนะครับมันจะได้ไม่ถูกตัดสิทธิ์แต่ผมก็เชื่อมั่นนะครับว่าหลังจากเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปแล้วน่าจะมีเฟสสามแล้วก็เฟสสี่ตามมาเพราะประชาชนให้ความสนใจมากทีเดียวและเป็นการกระตุ้นในเรื่องของการ ทานอาหงทานอาหารแล้วก็ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคในระดับกลางและระดับล่างนะครับมาติดตามข่าวคราวประชาสัมพันธ์กันบ้างเนี่ยนะครับก็บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ บี อี เอ็ม นะครับให้บริการรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที รถไฟฟ้าใต้ดิน เติมเงินในบัตรโดยสารรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือและ เอ็ม อาร์ ที Mobile Top Up ให้ผู้ใช้บริการรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สามารถเติมเงินได้อย่างสะดวกรวดเร็วในทุกเวลาทุกสถานที่นะครับเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้บริการตอบสนองวิถีชีวิตและการใช้จ่ายแบบสังคมไร้เงินสดในปัจจุบันนอกจากนี้ยังช่วยลดการสัมผัสกับเงินสดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดการใช้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งนี้การเติมเงินในบัตรโดยสารรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที และ เอ็ม อาร์ ที Plus ผ่านระบบ เอ็ม อาร์ ที Mobile Top Up ในระยะแรกผู้ใช้บริการ เอ็ม อาร์ ที ในสายเฉลิมราชมงคลสายสีน้ำเงินและสายฉลองรัชธรรมหรือสายสีม่วงนะครับสามารถเติมเงินผ่านแอปพลิเคชันหรือธนาคารที่ร่วมโครงการได้แก่ธนาคารกรุงไทยผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทย Next หรือตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารและแอปพลิเคชัน True Money Wallet ได้โดยวิธีง่ายๆสองขั้นตอนนะครับหนึ่ง เติมเงินในบัตรโดยสารผ่านแอปพลิเคชันหรือตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารและสองนำบัตรโดยสารมาปรับมูลค่าที่เครื่องปรับมูลค่าบัตรโดยสาร Active Value Machine หรือ เอ วี เอ็ม ที่ติดตั้งในทุกสถานีภายในเจ็ดวันหากไม่นำบัตรไปปรับมูลค่าภายในระยะเวลาที่กำหนดระบบจะคืนเงินเข้าบัญชีโดยอัตโนมัติและเมื่อดำเนินการเสร็จทั้งสองขั้นตอนผู้โดยสารสามารถนำบัตรโดยสารไปใช้เดินทางในระบบรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ได้ทันทีทั้งนี้ผู้โดยสารสามารถเติมเงินขั้นต่ำได้ตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทสูงสุดไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับก็สามารถที่จะเรียกว่าไม่ต้องไปสัมผัสเงินสดนะครับลดการติดต่อและแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้อีกทางหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นการบริการของบริษัททางด่วนรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ บี อี เอ็ม ครับเอาละครับวันนี้อาทิตย์ข่าวเด็ดไชยายิ้มเท่านี้ก่อนนะครับพบกับผมใหม่วันอาทิตย์หน้าซึ่งจะเป็นการรวบรวมประเด็นข่าวเด่นๆตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับวันนี้ผมไชยายิ้มวิไลลาไปก่อนครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ